Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vandāmi buddhaṃ sabbadosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbadosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbadosaṃ khamatha me bhante. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. Bhummadevatānañceva sabbadevatānañca namāmihaṃ. ขออัญเชิญท้าวเทวามหาราช ณ อากาศ ณ พื้นดินทุกถิ่นฐาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการในพิธีบัดนี้เทอญ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā.
ตัง Vanditvā ācariyapādaṃ me sakkāriyasambhidayāyaṃ sabbadosaṃ vinassantu. Siridevāya viyodayāmaṃ mahesaraṃ pattavasaṃ visuddhidevesā sambodhipaya saṅkamantu pasiddhi. ข้าขอประนมหัตถ์พระไตรรัตนาถา ที่โลกอมรมาอภิวันทนาการ ข้าขออัญชลีพระฤาษีผู้มีฌานแปดองค์เชิงชาญให้รอบรู้ในโรคา ไหว้คุณพระอิสเรศทั้งพรหมเมธทุกชั้นฟ้า มาสาบสรรทั้งว่านยาให้ทานทั่วโลกธาตรี ไหว้ครูโกมารภัจจ์ผู้เจนจัดในคัมภีร์ เวชศาสตร์บรรดามีให้ทานทั่วแก่นรชน ไหว้ครูผู้สั่งสอนแต่ปางก่อนเจริญผล ลุล่วงนิพพานนท์สำเร็จกิจประสิทธิพร Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. ดาวดึงส์เป็นต้นเป็นประธาน พระภูมิเจ้าที่พระกาฬชัยศรี พระชัยมงคลบดี เจ้ากรุงพาลี เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดินแดนโคกพระยาแห่งนี้ รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าแม่นทีท้าวศรีกันดร เทพารักษ์ที่ปกปักรักษาอาณาเขตนิเวศสถาน ขอได้โปรดมีเมตตากรุณามุทิตาการ เสด็จมารับเครื่องทิพยาหารกยาบัตรีอันมีพร้อมสมบูรณ์พูนผลมิได้ขาด ที่บรรดาเหล่าข้าพระพุทธเจ้า บรรจงจัดจำนวนนัดเป็นพิเศษน้อมถวาย ข้าพระพุทธเจ้า ขอป่าวประกาศต่อเทพไทยเทวราชสุรามิตรผู้สถิตณวิมานอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกช่อชั้นสกาลัย เทพเจ้าเหล่าใดผู้ทรงศักดาเดชผู้เป็นจอมเทวันสันตเทเวศ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจวิรัติ มีพระรัตนตรัยอันสูงสุดเป็นเครื่องกำจัดภัย ให้ห่างไกลจากอุบัติเหตุ สถิตในทิพยนิเวศภูมิมณฑลเบื้องบนแห่งนี้ ขอเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายในไตรโลกธาตุ เทวดาผู้รักษาทิศทั้งสี่คือท้าวทัตตรกผู้เป็นใหญ่ ท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์และท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้งเหล่าทวยเทพเทวา หกชั้นฟ้าห้าชั้นดิน20ชั้นพรหม ดวงทิพย์วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งท้าวเทพสุรนารี แม้แต่เหล่าสัมภเวสี เทวดายักษ์ครุฑกุมภัณฑ์คนธรรพ์ทั้งหลาย ครั้นเสด็จมารับเครื่องกระยาหาร กระยาบัตรพลีให้เป็นที่สำราญแล้ว ขอได้โปรดร่วมสโมสรสันนิบาตณโต๊ะมณฑลพิธีเบื้องหน้า ด้วยความสุขเกษมเปรมปรียินดีอนุโมทนา ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เสวยสวัสดิ์อยู่บนสวงสวรรค์ดำรงมั่นอยู่ด้วยความไม่ประมาท อำนวยพร อภิบาลประทานพรช่วยอำนวยผล ให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ นายธงชัยนางรัตนาวลีนายศิลวิทย์ศรีสูงเนิน พร้อมด้วยลูกหลานในนามครอบครัวแม่ทองปิ่นพ่อสมบูรณ์ศรีสูงเนิน และท่านทั้งหลายที่มาร่วมพิธีในวันนี้ ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ให้ปราศจากอุปสรรคอุปัตวันทั้งหลายทั้งปวง ประสบสัพพมิ่งมงคลสำเร็จลุล่วงโดยสวัสดิภาพ เทินแล สัพพทุกขาวินัสสันตุสัพพพยาวินัสสันตุ สัพพโรคาวินัสสันตุพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะ อินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันติมาสันนโทปฏิโยตปฏิ ชายีตปฏิ พระมโนอัฏฐสัพพมหุรตัง พุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหตุสัพพทา รัตนตยังนะมามิหังอายตุโพนโตอารักกาเทวตาสตาตุมเห ด้วยเดชเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย ขอพรเหล่าทวยเทพเทวา บูรพมหากษัตริย์ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและผู้มีคุณูปการ ต่อสยามประเทศทุกๆท่านทุกๆรูปทุกๆท่าน ดวงทิพย์วิญญาณของเหล่าทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้โปรดประมวลมา โปรดมีเมตตา โปรดมีเทวดากรุณาการ อำนวยอวยพร ให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมพิธีในวันนี้ โดยมีนายธงชัยนางรัตนาวรีนายศิลวิทย์ศรีสูงเนินในนามครอบครัวลูกหลานแม่ปิ่นพ่อสมบูรณ์ศรีสูงเนิน ให้ประสบสวัสดีมีชัย สำเร็จผลในหน้าที่การงานการค้าการขาย หน นิราศทุกข์ นิราศโศก นิราศโรค นิราศภัย ประสบแต่สรรพมิ่งมงคลสมัย บังเกิดเป็นสัมมาทิฏฐิชน เป็นเศรษฐีมีปัญญา ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งมาดปรารถนา ถ้วนทั่วเทอญ ขอจงประสิทธิ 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 จงทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิ ฉันติ ภูมิยัง วิย สัพพทา สัพพูปัททวราชา ลัมหา ยักขะโจรา ทิสัมภวา คณนา นิติมุตตานัง ปุริกันตัง พนามาเห ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตริกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสะปูจิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตริกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสะปูจิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตริกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสะปูจิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ทุกขัปปัตตา จะ นิทุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพ พุทธา ปะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส โปรยข้าวตอกดอกไม้ อัน มือนะครับเลยคำขอพร ซึ่งเราท่านทั้งหลายได้ตั้งกุศลศรัทธา จุดเครื่องบวงสรวงพญาพลีอุทิศเป็นเทวตาพลี ได้กล่าวคำบูชาการขอขมากล่าวขอพร เทวดาผู้รักษาทิศเทวดาที่ปกปักรักษาอาณาเขตนิเวศสถานคุ้มครองดินแดนโคกพระยาแห่งนี้ ได้มาชูช่วยอำนวยผล อำนวยพรให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ และผู้ร่วมพิธีทั้งหลาย ได้ประสบสัพพมิ่งมงคลสมบูรณ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนา ซึ่งได้กล่าวอนุโมทนาพิธีไปแล้วให้สำเร็จให้สำเร็จให้สำเร็จจงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิทุกประการ ต่อไปจะได้ขออนุญาตกล่าวอำลาเครื่องบวงสรวงสังเวย เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายนำไปรับประทานนำไปแจกไปจ่ายนำไป บำเพ็ญทานบารมีให้ท่านทั้งหลายประสบสัพพมงคลเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีอาชีพสืบๆไปเป็นลำมือนะครับ ว่าตามเสสังมังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามิ ทุติยัมปิ เสสัง มังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามิ ตติยัมปิ เสสัง มังคลัง สัพพเทวตานัง ยาจามิ ข้าแต่ปวงชนเทพบุตรนางผู้ผู้บัณฑิตทั้งหลายและข้าโอกาสประมุขข้าพเจ้า ได้ขออนุญาตรับทิพยาหารที่นี้อันเป็นมงคลนี้นำไปรับประทานเพื่อป้องกันไม่ให้มีโรค มิให้มีภัยมิให้มีเคราะห์เข็ญเวรใดๆมากล้ำกลายเบียดเบียน ให้ปราศจากเสนียดจันไรคุณไสยมนต์ดำและเพื่อกำจัดความทุกข์เพิ่มพูนความสุข สิ่งใดที่ท่านหลายมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ประสบผลสำเร็จ ประสบสัพพมิ่งมงคลเจริญด้วยจตุรพิธพรคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ สมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการตลอดกาลนานเทอญ อธิษฐานจิตนะครับในนามครอบครัวขอพร
เป็นผู้ร่วมพิธีนะเชิญท่านที่มาร่วม ยืนตรงกลางนะครับ แล้วก็กด
โปรยด้วยนะคะ พี่ภูผาครับ ลูกค้าโปรยก่อน เก่งมาก
เก็บภาพกันลูก เก็บภาพกันลูก
งานแม่ พี่ภูผา น้องอัญญานะ ดูคุณตา ดูคุณตา